เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
ใครที่กำลังรอคอยใครที่กำลังตามหามาแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ CRV Gen 3 ตามคำเรียกร้องเลยนะฮะคันนี้นะฮะได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับเป็นปี 2010 นะฮะเป็น 2.0 E 4 Wheel Drive นะครับผมราคา 228,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะฮะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะแต่ว่าจัดได้แค่ 3 ปีนะเพื่อนๆนะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะฮะ 090-632-0320 นะฮะเซลเค confirm นะฮะรอบคันกันเลยคันนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะเป็นรถมือเดียวเลยนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยเป็นปี 2010 นะ 2.0 E 4 Wheel Full Time นะฮะราคา 228,000 นะไมล์วิ่ง 177,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะรถ 15 ปีก็ต้องมีเก็บงานบ้างนะเพื่อนๆนะรถเขาอายุเขา 15 ปี แต่สภาพเขามาได้ขนาดนี้ถือว่าดูแลรักษาดีมากๆเลยจากเจ้าของเดิมนะครับเดี๋ยวเคเปิดท้ายให้ดูนะครับข้างหลังกันหน่อยนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับตอนช่วงเย็นนะครับตอนที่พี่ชวิตไลฟ์นะเป็นช่วงที่เขากำลังทำเก็บทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนะอันนี้เก็บทำความสะอาดไปเบื้องต้นตัวนี้ได้ฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไรนะครับครบเลยนะครับเพื่อนๆนะรถ 15 ปีได้ขนาดนี้นะคันนี้จุดด้อยเขานะฮะเคบอกตรงๆนะมีฟิล์มนะฮะหัวหมอนมันมีแตกลายงาหน่อยนะฮะตอนนี้เราถอดไปแล้วนะเพื่อนๆนะถอดไปทำนะไปหุ้มใหม่ให้เพื่อนๆเลยนะครับได้เบาะไฟฟ้าด้วยรถ 15 ปี 15 ปีที่แล้วเราได้เบาะไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับได้ไมค์แท้ๆเลยนะครับได้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับมี cruise control ด้วยแล้วก็มีบลูทูธตรงนี้ไว้ต่อโทรศัพท์นะโทรศัพท์ได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมานะต่อบลูทูธนะครับได้เบาะหนังสีดำๆแบบนี้เลยนะฮะ สีดำเดิมจากป้ายแดงเขาเลยนะเราไม่ได้มาเปลี่ยนเลยนะฮะได้สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะดูห้องเครื่องเขาหน่อยนะครับคันนี้นะฮะรถ 15 ปีมีทำสีมาบ้างนะเพื่อนๆเคไม่โกหกนะมีอะไรบอกหมดนะมีทำสีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับเพราะเขา 15 ปีมันต้องมีเก็บสีมาบ้างแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะสมัยก่อน CRV รุ่นนี้คนไปติดแก๊สเยอะแต่คันนี้ไม่ติดแก๊สนะเครื่องเดินเรียบๆเงียบๆนิ่งๆนะไม่กระชากไม่สะดุดเลยนะครับเครื่องยนต์ดีมากนะฮะช่วงล่างดีมากขับดีมากๆเลยคันนี้นะครับรถ 15 ปีแล้วแต่เขายังขับดีน่าใช้อยู่ราคาไม่แพงนะออกห้างป้ายแดงครับเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาสอบถามเคได้เลยนะที่เบอร์ 090-632-0320 นะเพื่อนๆนะคันนี้ผ่อนได้นะแต่ผ่อนได้แค่ 3 ปีเพื่อนๆเคว่าอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทแต่ถ้าซื้อสดจะดีกว่าเพราะซื้อสดเราไม่โดนดอกเบี้ยเราไม่โดนแวต 7% นะราคานี้เลย 228,000 นะฮะเดี๋ยวเคเปลี่ยนฟิล์มรอบคันให้นะฮะแล้วที่สำคัญนะคันนี้นะได้กุญแจสำรองครบแบบนี้เลย3ดอกสตาร์ทเครื่องอยู่ดอกหนึ่งนะเพื่อนๆนะเป็นรีโมท2อันแล้วก็มีเป็นธรรมดาอีก1อันเป็น3ดอกเลยนะคู่มือสมุดรับประกันอะไรครบหมดเลยนะเพื่อนๆนะคันนี้พรบภาษีเมษา69เลยนะครบๆเลยเพื่อนๆได้ไปแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะคันนี้นะไมล์วิ่ง 177,000 กว่าโลนะวิ่งต่อปีปีละ 11,000 นะวิ่งต่อเดือนเดือนละ900วิ่งต่อวันวันละ32กิโลเองนะเพื่อนๆไม่เยอะเลยนะเพื่อนๆคันนี้เขาก็คงไม่ได้เข้าศูนย์แล้วเพราะรถปีเก่าแล้วลูกค้าใช้ก็เข้าศูนย์ถึงปี 2017 รถ7ปีแล้วส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเข้าศูนย์กันแล้วเพราะด้วยอายุเขาเยอะและเข้าข้างนอกไปถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะง่ายกว่าถูกกว่าเข้าศูนย์แล้วนะครับแล้วซื้อรถกับเรานะมันดียังไงนี่เรามีเล่มทะเบียนแบบนี้นะฮะเอกสารชุดโอนพร้อมโอนเลยนะเพื่อนๆนะซื้อบ้านต้องดูโฉนดนะซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนสีฟ้าแบบนี้นะเพื่อนๆนะคันนี้ภาษีไม่ขาดภาษีครบพร้อมหมดเลยไปโอนเองได้เลยหรือจะให้เราโอนให้ก็ได้นะครับสวนหลวงแล้วก็ผ่อนได้3ปีนะครับราคา 228,000 นะซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับมีเล่มโอนได้ไม่พอนะฮะเรายังกล้าออกใบรับประกันการันตีแบบนี้นะฮะรับประกันว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ถ้าตรวจเจอนะมาคืนเราเราคืนเงินเพื่อนๆ 100% การันตีโดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะฮะลองมาคุยกับเคโทรหาเคนะที่เบอร์ 090-632-0320 เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ตรงข้าม central salaya นะครับก่อนถึง central salaya 300 เมตรคนที่หาเจน 3 มาแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพอดีลูกค้ามานะเดี๋ยวเคต้องขอปิดคลิปลาไปก่อนนะครับครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC มากๆครับสวัสดีครับ